เปลี่ยนเงินโบนัสให้งอกเงย ฉบับมนุษย์เงินเดือน เมื่อเรามีโบนัสนะคะ เราจะเอาลงทุนอะไรดีให้งอกเงยนะคะ วันนี้เอาเทคนิคนะคะ ดีๆนะคะ มาฝากในเรื่องของการลงทุนเงินโบนัสนะคะ ทำอย่างไรกันบ้าง ชี้ช่องสินทรัพย์น่าลงทุนต่อยอดเงินโบนัสให้งอกเงยทุกระดับความเสี่ยง พร้อมแนะกลยุทธ์การลงทุนสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ หนึ่ง สลากออมสินระดับความเสี่ยงต่ำ สำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูง แต่ก็อยากลุ้นการออมไว้กับสลากออมสิน ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะหากเราถูกรางวัลใหญ่ ก็เหมือนเราได้กำไรจากการออมมากมายมหาศาล แต่หากเราไม่ถูกรางวัลใหญ่ เราก็จะได้รับผลตอบแทนเฉลี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อสลากออมสินด้วยนั่นเองค่ะ สอง พันธบัตร ระดับความเสี่ยงต่ำ พันธบัตรรัฐบาลเป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่งที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจโดยผู้ลงทุนจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ที่จะได้รับการชำระหนี้และผลประโยชน์อื่นๆ เช่น ดอกเบี้ยจากลูกหนี้ คือรัฐบาลหรือหน่วยงานที่ออกพันธบัตรนั้นๆ และการลงทุนในพันธบัตรนั้นไม่ซับซ้อนเท่ากับการลงทุนแบบอื่น นักลงทุนสามารถซื้อพันธบัตรมาเก็บไว้จนถึงเวลาไถ่ถอนก็จะได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยเฉลี่ยปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังอยากเริ่มลงทุน สาม กองทุนรวม ระดับความเสี่ยงปานกลาง การลงทุนในกองทุนรวมข้อดีเลยก็คือ สามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ตามระดับความเสี่ยงที่เรารับไหว มีเงินน้อยก็ลงทุนได้ มีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลบริหารเงินลงทุนให้ ช่วยเพิ่มโอกาสให้เราได้รับผลตอบแทนมากขึ้น สี่ หุ้น ระดับความเสี่ยงสูง การสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ด้วยการลงทุนหุ้นนั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ที่แสดงความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งในบริษัทนั้นๆ โดยผ่านตลาดหุ้น แต่ก็มีความเสี่ยงสูง เพราะราคาหุ้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากหลายปัจจัย ตัวอย่างเช่น ผลประกอบการของบริษัท สภาวะเศรษฐกิจความคาดหวังของนักลงทุน ดังนั้นถ้าอยากลงทุนกับหุ้นนั้นอาจต้องอาศัยการเรียนรู้เพิ่มเติม ห้า ทองคำ ระดับความเสี่ยงต่ำ กลยุทธ์การลงทุนทองคำนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีความเสี่ยงต่ำ เหมาะกับคนที่เริ่มต้นลงทุนเป็นอย่างมาก เพราะทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้การยอมรับในระดับสากลเนื่องจากหาซื้อได้ง่ายและขายได้คล่อง ธนาคารแห่งชาติทั่วโลกนิยมใช้ทองคำเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศ จึงทำให้ราคาทองคำเป็นตัวบ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมของช่วงนั้นๆได้อีกด้วย โดยการลงทุนทองคำช่วยป้องกันผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อ และยังมีมูลค่าเพิ่มในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ การถือทองคำจึงเป็นการช่วยรักษาความมั่นคงและป้องกันความเสี่ยงไปพร้อมกันนั่นเองค่ะตอนนี้ทองกำลังขึ้นเลยนะคะ ก็ต้องดูจังหวะดีๆนะคะ เอใช้นะคะในเรื่องของการออมหุ้นออมทอง ซึ่งเราไม่ได้ดูค่ะว่าหุ้นจะขึ้นจะลง แต่เราฝากเป็น ดี ซี เอ อย่างหุ้นนะคะ เอก็จะฝากเป็น ดี ซี เอ Dollar Cost Average นะคะก็จะฝากสมมุติว่าฝากเดือนละ ห้าพัน แล้วก็อาจจะกระจายค่ะ ไปซื้อหุ้นนะคะ ในส่วนของหุ้นนะคะ ในหุ้นนั้นๆ พอเราซื้อเราก็จะจะเฉลี่ยไปค่ะ เฉลี่ยไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ทองคำเช่นเดียวกัน การออมทองคำนะคะ ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลง แต่เมื่อเราซื้อค่ะ เนี่ยที่ เอ ซื้อมานะคะ ก็จะได้กำไรตลอด เนื่องจากว่าจะถัวเฉลี่ยในส่วนที่ขึ้นขึ้นลงลงของราคาทองคำค่ะ เมื่อเราซื้อ แต่ถ้าใครมีปัจจัยที่สมมติถ้าเราได้รับโบนัส อย่างเช่นอันนี้เราได้รับโบนัสใช่ไหมคะ แล้วเราดูช่วงจังหวะค่ะ ดูช่วงจังหวะไม่ได้ออมทองหรือว่าออมหุ้นนะคะ เราใช้โบนัสเราจะได้เป็นก้อนนะคะ ดังนั้นเราก็อาจจะดูค่ะว่าตัวไหนดี หุ้นตัวไหนดีที่อย่าง เอ ใช้เป็นหุ้น วี ไอ นะคะ จะดูก่อนประกอบการเป็นยังไง หรือเราจะถือระยะยาวนะคะ อย่าง เอ เองเป็น value Investment นะคะ เป็น วี ไอ เราก็จะดูก่อนค่ะว่าหุ้นตัวนั้นๆเป็นยังไง เพราะเราจะถือค่อนข้างจะยาว เราจะต้องดูผลประกอบการดูหลายๆอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อหุ้นตัวนั้นๆดูความมั่นคงก็ลงไปเลยค่ะ สมมติว่าเราได้โบนัสมา หนึ่งแสน เราอาจจะลงทุนในหุ้นสัก ห้าหมื่น ลงทุนหรือเราอาจจะกระจายความเสี่ยงก็ได้ค่ะ ไปฝากในพันธบัตร ไปลงทุนสลากออมสิน ไปซื้อทองอ่ะซื้อทองแล้วก็ดูจังหวะค่ะ ว่าตอนนี้วันไหนที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงจะมีบอกตลอดนะคะ เราก็ซื้อในช่วงที่ราคาถูกกว่า ก็ดูเป็นจังหวะช่วงจังหวะไปนะคะ ในส่วนของการลงทุนค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ ในวันนี้ที่เออยากแนะนำในเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ เพราะว่าถ้าเราอ่านหนังสือเราจะพัฒนาตัวเอง เรื่องการเงินเราจะดีขึ้น เราจะเข้าใจในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน เมื่อมีเงินทำยังไงให้เงินงอกเงยนะคะ หนังสือที่แนะนำเลยก็คือมั่งคั่งทางชีวิตของคุณพอค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่พูดถึงเรื่องของลงทุนด้วยค่ะ ว่าคุณจะลงทุนแบบไหน ตลาดทุนเป็นยังไง การลงทุนมีอะไรบ้าง คุณจะเข้าใจเรื่องของการลงทุน และก็ความมั่งคั่งทางชีวิต ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ หนังสือเล่มนี้ของคุณพอ เป็นเล่มที่แนะนำเรื่องของ mindset ด้วย เรื่องของชีวิตด้วยว่าเราทำยังไงให้ life balance ชีวิตของเราสมดุล ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว จะต้องมีชีวิตการงานที่ดี เงินที่ดี เรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ดี Family ที่ดี เรื่องของชีวิตส่วนตัวที่ดี ทุกอย่างต้อง balance แล้วคุณก็จะมีความสุข ถึงจะเรียกว่าความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็หนังสืออีกสองเล่มที่อยากแนะนำก็คือหนังสือเรื่องของการเงิน ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของการเงิน คุณจะวางแผนการเงินระยะยาวได้เลย คุณจะวางแผนระยะกลางระยะสั้น เพื่อที่คุณจะได้วางแผนชีวิตของคุณเอง เพราะการเงินเป็นเรื่องของชีวิต ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเข้าใจ เมื่อคุณมีความรู้เรื่องของการเงินนะคะ เล่มแรกก็คือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขนะคะ โดยคุณจักรพงษ์เมธพันธ์ The Money Coach นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่อ่านของ The Money Coach คุณจักรพงษ์เมธพันธ์เป็นเล่มแรกนะคะ ทำให้เอกเข้าใจเรื่องของการเงินการปลดหนี้นะคะ แล้วก็ปลดหนี้มาแล้วจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ อีกเล่มนึงนะคะ ที่อยากแนะนำทำให้คุณเข้าใจเรื่องการเงินง่ายๆนะคะ Money Summary สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่ม สี่สิบ เรื่องการเงินจาก The Money Coach นะคะ อ่านจบได้ภายใน สาม ชั่วโมง สรุปโดยเซนเซแปะสรุปให้นะคะ เล่มนี้นะคะจะสรุปโดยเซนเซแปะ แล้วก็มีประวัติของเซนเซแปะด้วยนะคะ สรุปเรื่องเงินของ The Money Coach เซนเซแปะเป็นลูกศิษย์ของ Money Coach นะคะ ก็ใช้หลักการเงินเรียนรู้เรื่องของการเงินจาก Money Coach แล้วก็เอามาวางแผนการเงินให้กับตัวเอง วางแผนการเงินเพื่อที่จะออกมาทำงานส่วนตัว ออกมาทำฟรีแลนซ์ด้วยตนเองนะคะ ทิ้งรายได้หลักแสนเพื่อที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัว มาทำฟรีแลนซ์ของตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้รายได้มากกว่า หนึ่งแสน แล้วนะคะ ของเซนเซแปะคุณวิทูลสูงกิจปูน ใครที่อยากที่จะเข้าใจเรื่องของการเงินง่ายๆ แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Money Summary ช่องของ A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ ในเรื่องของการเงิน Mindset ต่างๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จ เอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของ A นะคะ ช่อง Coach A สอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money